ดีครับผมจิกิดูไปดูปูนา วันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมนะฮะวันนี้จะมาแนะนำเกมที่น่าเล่นบนเครื่อง Nintendo Switch นะครับ ถึงคิวของเกมอะไร ไปติดตามรับชมกันครับ และเกมที่จะมาแนะนำวันนี้ก็คือเกมนี้เลยนะครับ Resident Evil Revelation ภาค1นะครับ มันจะมี 2 ภาคที่ออกมาตอนนี้นะครับ และข่าวลือว่าจะมีภาค 3 ออกมาเร็วๆนี้ ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะ แต่ว่าตอนนี้เราไปดูเกมนี้กันบนเครื่อง Nintendo Switch ครับ เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ ตอนแรกจะมีมินิเกมนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้อัดไว้ ไปเข้าไปดูเลย Revelation ถ้าใครต่ออินเทอร์เน็ตไว้เขาก็จะถามนะครับ เปิดเข้ามาหน้าเมนูก็จะมีนี่นะครับ 1 2 3 4 5 5 ข้อความนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องนะฮะ เข้ามาก็จะมี Continue มี Load มี New Game New Game Plus แล้วก็ Select นะครับ เข้าไปดูก่อนนะฮะ ก็จะเป็นชุดนะครับ ให้ปลดล็อกนะครับ อันนี้ตัวล่าง Outfit Select Outfit นะครับ อันนี้ New Game Plus ถ้าเล่นเนื้อเรื่องหลักจบแล้วก็จะมาเล่นต่อตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับไม่ใช่เนื้อเรื่องใหม่นะจะเป็นพวกอาวุธนะครับ ประมาณนั้น Live Mode นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเล่นออนไลน์นะครับ จะมีเล่นคนเดียว เล่นกับคนอื่นนะครับ หรือว่าจะสร้างห้องเองนะครับ Achievement นะครับ นี่เราปลดล็อกแล้วเราก็จะได้ Achievement ตรงนี้นะครับว่าเราทำภารกิจอะไรที่เขากำหนดไว้ให้สำเร็จบ้าง ส่วนตรงนี้เมนูนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับคู่มือนะครับ คู่มือของเกมนี้นะฮะ ส่วน option มีอะไรให้เราได้ปรับกันบ้างนะครับ Control นี่นะครับก็จะมีให้เราได้ตกแต่งกันนะครับ หลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ Game Setting นะครับ ก็มีให้เราได้เลือก ปรับ Audio ก็เช่นกันครับ สามารถปรับเสียงให้เบาดังได้นะครับ ตรงนี้ ส่วนตรงนี้จะเป็นภาษาให้เราได้เลือกนะครับ แล้วก็ตรงนี้อย่าไปยุ่งมันนะครับ เพราะว่าเป็น Auto Data Upload นะครับ และส่วนตรงนี้จะเป็น Amiibo นะฮะ ให้เรามาสแกนได้นะครับ Default นะครับ ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะฮะ เราเข้ามาดูที่เนื้อเรื่องกันนะครับ โหมดเนื้อเรื่องนี่ นี่นะครับที่ ผมได้เล่นค้างไว้นะครับอ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเข้าไปดูในวันนี้จะให้ไปดูที่ live mode ดีกว่า ถ้าเนื้อเรื่องก็ยิงกันปกตินะครับ มาดูกันตรงนี้ จะเข้าแบบ solo play นะครับ ให้ทุกท่านได้ดูนะฮะ จะมีให้เราเลือกฉากเลือกตัวละครอาวุธ แล้วก็ซื้อ ของ แล้วก็มีปรับ option นะครับสตาร์ทนะครับอ่ะเรามาดู stage ก่อนนะครับ ฉาก ให้เราได้เลือกนะครับ ว่าเราจะเล่นฉากไหน ฉากไหนนะครับ ที่เราเล่นจบด่านไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นฉากเป็นฉากให้เราได้เล่นนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าเรา เล่นมาจะได้ rank A rank S อะไรอย่างนี้ ถ้านี้ยังคือเรายังไม่ได้เล่นนะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวละครนะครับ ที่เราสามารถนำมาเล่นได้ แต่ชุดเรายังไม่ได้ปลดล็อกนะ นี่ก็จะเป็นจิว จิวเขาจะบอกว่าจิวมีปืนอะไรบ้างนะครับ ที่ติดมานะครับคีเลสฟิลนะฮะ ปืน ปาร์เกอร์นะครับ แล้วก็จะเป็นพวก ตัวละครที่เราปลดล็อกได้นะครับ อยู่ในนี้เรายังปลดล็อกไม่ได้เลย ตอนนี้ผมเลเวล 9 นะฮะ เดี๋ยวเราจะลองเล่นให้ดูสักหนึ่งด่านนะครับ ส่วนอาวุธ เราสามารถ เลือกซื้อ หรือเก็บมาก็ได้นะครับ กด Y นะครับ เพื่อ ปรับเปลี่ยน นะครับ เพิ่มเติมความแรง เพิ่ม อันนี้ให้แบบประมาณนี้ ใส่ ให้อาวุธเรา นะครับ ปรับแต่งอาวุธได้นะฮะ นี่ก็จะเป็นของปืนนะครับ นี่ store ก็จะเป็นเกี่ยวกับซื้ออาวุธซื้อ ตัวประกอบปืน part ประกอบปืนนะครับ แล้วก็กระสุนอะไรประมาณนี้ ส่วน option ก็เป็นเหมือนเดิม ไป เดี๋ยวเราเข้าไป เล่นให้ดู เราจะเอาด่านแรกแล้วก็เป็น Chris Redfield นะฮะ
Okay, it's time to do this.
ก็จะเป็น เนื้อเรื่องก็จะเป็นภาพประมาณนี้เหมือนกัน เหมือน ตัว gameplay ก็จะเป็นเหมือนกันเลยนะฮะ ผมเอาเป็นแบบ ไอ้นี่มาให้ดูแล้วกัน ไม่ได้เล่นเป็นเนื้อเรื่องนะ นี่ เราอูดนะครับ นี่เราจะเปลี่ยนปืนได้โดยการกดฝั่งนี้นะฮะ D-pad นะฮะ เราจะพกมา4กระบอกใช่ไหมแต่ไรเฟิล ดีสุดนะ โอ้ยนอนกินศพอยู่ นอนกินศพเหรอ ทีเดียวตายไรเฟิล ปลดล็อกไปลุยด่านต่อไป เนื้อเรื่องภาพก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะแต่อันนี้จะเป็น ลายโหมดนะครับ อันนี้แบบบุกเดียวนะฮะ ถ้ายิงหัว ก็จะแรงหน่อยเฮ้ยเข้ามาใกล้แล้ว กระบอกนี้ ใช้ลูกซอง เอ้ยต้องใช้ไรเฟิลนี่แหละ ดีที่สุด เสียงเหมือนจะอยู่ข้างหน้านะครับดูดิข้างหน้ามีอะไร มีอะไรไหม เนี่ยโอ้โหโดนฟัน ข้างหลังมีไหม มีอาวุธให้เก็บ มีพาร์ทของให้เก็บนะครับ ภาคนี้จะดีหน่อยก็คือเราเล็งแล้วสามารถเดินไปได้ด้วยนะครับ เดินยิงได้นะครับ แต่เป็นภาค 5 นี่ยังจะ ล็อก อยู่นะครับไม่ให้เรา ได้เดินยิงไปนะครับ ข้างหลังมา ข้างหลังมาอีกหนึ่งตัว เหรอ มานู่นไกลๆอยู่นู่น อุ้ยมัวแต่เล็งไม่ถนัด ไม่โดน เดี๋ยวมันก็ยิงมาหรอกโอเคไรเฟิลนี่ต้องยิงแบบไกลๆนะครับถึงจะ มีประสิทธิภาพนะครับ ตู้เราก็สามารถ เปิดเก็บของได้นะครับ ถ้าของเต็มเราจะเก็บไม่ได้นะฮะ ไป นี่ก็เป็น เกม Resident Evil Revolution นะครับ มีของให้เก็บเก็บไม่ได้ของเต็มไป เฮ้ยมันยืนรออยู่ข้างหน้า เล็ง เปลี่ยนปืน มันโผล่มา นี่ภารกิจเราสำเร็จก็จะมีเหรียญขึ้นมานะครับ เก็บเหรียญที่ซ่อนไว้โอเค แล้วก็ชก เรียบร้อย
That went well.
ฉากแรกนะครับเราก็ผ่านไปแล้วนะฮะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ได้แรงเอสโอเคเขาก็จะบอกว่าเรา ทำอะไรสำเร็จ เลเวลเราก็จะอัพขึ้นนะครับ แล้วก็จะได้ของอะไรมานะครับ จะเก็บหรือจะขายนะครับ ก็เป็นเกมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าโหมดเนื้อเรื่องให้ดูนิดนึงนะครับ ออกมาก่อน เข้าโหมดเนื้อเรื่องนะครับ ไปที่ โอเค
Previously on Resident Evil Revelations.
ก็เป็นประมาณ นี้นะครับจะมี เนื้อเรื่องให้เราได้ ดูว่าไอ้นี่เป็นเนื้อเรื่องย้อนหลังนะครับ
The signal was lost over the ocean.
ให้เราได้ ดูนะฮะ ขอข้ามไปก่อนกดสคริปต์ไปเลย นี่นะครับ จิว สลบ ขอข้ามเนื้อเรื่องไปก่อนกันแล้วกัน
Parker.
พาร์ เกอร์
Where are you?
I don't know. A room, I think. Somewhere on the ship.
Damn it. Bastard took all my weapons.
Can you reach HQ?
No, comms are out, it seems. We should regroup.
นะครับก็ ดันดันดัน ภาคนี้จิวกับคิดจะได้เจอกันแล้วนะ เฮ้ยใครมาขี่ทิ้งไว้ ได้กุญ ไขควงมา เปิดดูดิมีอะไรไหม ไม่มีอะไรใช่ไหม เก็บ รู้สึกว่าตอนนี้จิวจะโดนจับมาแล้วก็ เฮ้ย โผล่มา ไม่มีอาวุธด้วย โดนจับ ขีด เร็วเร็ว ใช้ไม่ได้อีก ทำไงดีเนี่ย รอมาทางนี้ เข้าห้อง เข้าห้องได้ไหม เข้าห้องปุ๊บ มา ตามเข้ามาดิ ปุ๊บ ปุ๊บ หลบเว้ย โอ้โห โอเค หลบแล้ว รีบไข รีบไข ภาคนี้เคยลงให้กับ 3DS นะฮะ ในตระกูลของ Switch นะครับ น่าจะทัชสกรีนได้ หน้าจอได้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ตามจุดเลยที่เขาให้ เฮ้ย มันออกมาแล้ว ข้างหน้ามีลูกกระสุนเก็บ แต่ปืนยังไม่มี อันนี้ล็อก ล็อกยังไง ไปทาง ไหนต่อ
Wish I had my weapons.
โอ้โห หลบ อุ้ย หลบไม่ทัน โดนกัด
Just do your best to dodge.
ไป ห้องโถง ในนี้มีอะไรไหม เฮ้ย มันโผล่มา โอ้ย โดนจับอีกแล้ว ถ้าเราโดนจับนะครับ ใช้ปุ่ม X นะฮะ จะเป็นการใช้ยานะครับ มา ออกมา ตอนนี้เรายังไม่มีปืนนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เกม Resident Evil Revolution ภาคนี้เดินยิงได้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบเกมสยองขวัญนะครับ ก็ เฮ้ย มันอยู่ข้างหน้า ถ้าใครชอบเกมสยองขวัญนะครับ ก็ลองหามาเล่นกันได้นะครับ ใน Nintendo Switch มีให้ท่านได้เล่นนะฮะ ผมเคยรีวิวภาค 5 ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งภาค นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใครชื่นชอบก็หามาเล่นกันได้นะครับ ลดราคาบ่อยนะครับ เกมนี้ เอาเป็นว่าวันนี้ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง 16 Geek Channel ด้วยนะฮะ จะมีคลิปเกมให้ท่านได้ดูเรื่อยๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปแนะนำเกมหรือว่าคลิปเกมที่เราได้เล่นนะครับ ทางช่อง 16 Geek Channel ของเราก็จะมีให้ท่านได้รับชม สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง 16 Geek Channel ด้วยนะ ขอตัวลาไปก่อนไปแล้ว สวัสดีครับ